สวัสดีครับ ผมทอมมี่ลูกผู้ชายหัวใจพันสิงห์นะครับ จากที่ เปิดที่ที่ผมประมูลขวานนะครับ แล้วบอกจะแถมสายพาราคอตนะครับ สายพาราคอตสายรัดแขนเส้นนี้ที่ มีนกหวีดแล้วก็แท่งแมกนีเซียมติดไฟในตัวนะครับ เหมือนกับที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ก็เลย กลัวว่าเดี๋ยวท่านสมาชิกที่ได้ไปอาจจะไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยจะมา สาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะครับ ก็คือ นี่นะครับ สายพาราคอตนะครับ มาจะมีอยู่สองด้านนะครับ ตัวล็อกด้านนี้นะครับ ตัวล็อกตรงกลางนี้จะเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ที่ใช้สำหรับติดไฟนะครับ ส่วนด้านนี้จะมีโลหะแผ่นบางแผ่นบางๆที่มีฟันเลื่อยอยู่นี่คืออ่าตัวขูดแท่งแมกนีเซียม แล้วก็ยังใช้สำหรับการขูดไม้เพื่อจะทำเชื้อฟืนแบบแบบที่ผมทำไปแล้วนะครับ เพราะมันค่อนข้างใช้เวลา ก็เลยทำไว้ไว้ก่อนแล้วหนึ่ง นะเดี๋ยวจะลองทำเดี๋ยวจะทำให้ดูเพิ่มเติมนะครับ นะครับก็เวลาขูดนะครับ เอาด้าน อ่าด้านเหล็กนี่นะครับ ลงข้างล่างนะครับ ถ้าต้องการฝอยละเอียดนะครับ ที่เป็นละเอียดละเอียดเราก็ใช้หน้าแบนของอ่าของไม้ที่เราจะขูดนะครับ ดีผมไม้อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไม้ไผ่นะครับ ไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับ ก็ขูดอย่างนี้นะฮะ ไม้ขอให้แห้งนะครับ ไม้แห้งนะครับ นะฮะก็ขูด มีการขูดคือลงนี้นะครับ นะฮะขูด ขูดปุ๊บมันก็จะได้เป็น เป็นฝอยละเอียดละเอียดนะครับ แบบแบบนี้นะฮะ ไม่ทราบจะเห็นไหมเอ่ยนะฮะฝอยละเอียดแบบนี้นะฮะ กองเล็กที่ผมทำอยู่เนี่ยนะฮะก็จะได้ฝอยละเอียดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็พยายามขูดให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ และส่วนที่จะทำจะจะได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะเอามา ทำให้มันเป็นขยุ้มเหมือนรังนกนะครับ ก็ หาทางคมของไม้นะครับ ที่เราขูดไปแล้วมันอาจจะไม้มันอาจจะแบนแล้วมันจะมีสันที่เป็นคมๆนะครับ ก็ขูด ขูดบริเวณสันมันนะครับ เหลาบริเวณสันมันก็จะได้มาเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะก็ได้มาเป็นเส้นๆเราก็จะรวมๆให้มันเป็นกองเหมือนกองกองลงรังนกครับพอยิ่งเยอะ ได้ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่กองยิ่งใหญ่ยิ่งติดง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองจุดเลยนะครับ วิธีการจุดนะครับ ปกติสายพาราคอสเนี่ยเราใส่ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ให้ตัวโลหะมันจะอยู่ด้านบนนะเพื่อจะได้ไม่โดนเหงื่อโดนอะไรของเราแล้วมันจะกัดกร่อนนะครับ ก็ เวลาเราจุดนะครับ ก็กลับนะครับด้านกลับด้านจุดนะครับกลับด้านนี้นะฮะ จุดด้วยวิธีนี้นะครับ จุดเอาก็คือ เห็นฟันฟันเลื่อยนี่ไหมฮะฟันเลื่อยเนี่ยให้ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ขูด เฉียงนิดนึงนะครับ จะเห็นไหมเอ่ย นะครับเทคนิคการขูดก็คือ ทะแยงนิดนึง นะแล้วก็อย่างขูดอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ ว่าจะติดง่ายหรือยากนะครับ กล่องมันเล็กนะ เห็นนะ เท่านี้ก็ ติดไฟได้แล้วนะครับกับสาย พาราคอตนะครับแบบที่มีแท่งแมกนีเซียมนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่ประมูลขวัญได้นะครับ ก็ หนึ่งเส้นนะครับมีประโยชน์นะครับติดตัวไว้เวลายามฉุกเฉินนะครับต้องการความช่วยเหลือเป็นนกหวีดด้วยนะครับ นะฮะอุดอุดรูด้านล่างนะ นะมันจะมีรูอยู่นะครับเห็นไหมฮะเวลาจะเป่าเราก็อุด นะครับอุดรูด้านล่าง นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ